เบิ่งแหน่ ดอกกระเจียวงามๆครับ เนี่ยต้นมันครับต้นกระเจียวครับ เอาไปปลูกเนี่ยเอาไปปลูกบ่พี่น้องนี่ ก้นก้นเอาไปปลูกได้บ่นี่จังซี่ มาครับผมพี่น้องครับโอ้มื้อนี้มาเที่ยวป่าครับผมมาเจอดอกกระเจียวครับเอ้ย มาครับนี่ ดอกกระเจียวครับโอ้ บ้านพี่น้องเอิ้นดอกกระเจียวคือกันบ่ครับนี่ อึ๊บโอ้เบิ่งแหน่ ดอกกระเจียวงามๆครับ กินกับป่นกับอิหยังเนาะ เป็นกระเจียวป่าบ่ครับผมพี่น้องเบิ่งแผ่นภาพกล้องเบิ่ง เป็นป่านะครับมา เก็บดอกกระเจียวกันมานี่ โอ้เจออีกแล้วครับผมพี่น้องเจออีกแล้วครับ เออมาไงกล้องงับมาครับผมนี่ ใกล้ๆครับนี่ไง นี่ดอกตุ่มๆครับ อีเนี่ย ดอกตุ่มๆครับผมโอ้ยยังไง อุ้ยหอมขนาดพี่น้องหลายเต็มแม่นเบิดเลยครับอยู่ในป่านี่ ไอ้ไม่ครับหลายบดเห็นผมเห็นไว้หลายอยู่ไปละ นี่มาเบิ่งครับผมพี่น้องมามา โอ้หลาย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 ตรงนี้โอ้จังครับบัดนี้ครับผมนี่ เอ๊ะเนี่ย เนี่ยต้นมันครับต้นกระเจียวครับ เอาไปปลูกเนี่ยเอาไปปลูกบ่พี่น้องนี่ ก้นก้นเอาไปปลูกได้บ่นี่จังซี่ เนี่ย ดอกกระเจียวครับ นี่งามงาม นี่ โอ้จังเลยครับผมพี่น้องเอาไปกินกับป่นครับเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกครับมาเบิ่งอีก มาดอกอ่อนๆดอกดอกมันแก่แล้วแก่แล้วก็มีนะครับนี่ แก่แล้วก็มี ต้องหาดอกอ่อนๆครับมาพี่มาพี่ครับผม
นี่นี่นี่
ไหนล่ะ โอ้นั่นนั่นแก่แล้วนี่นี่ครับผมนี่ อ่อนครับตุ่มๆเบิ่งลกลกต้นให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ เอาไปปลูกได้ปะครับนี่มีหากนี่สิ เอาไปปลูกไว้บ้านเฮาบ่เนี่ย บ่ดอกกระเจียวครับ เจียวปลา เออหลายครับผมพี่น้องเบิ่ง บ่บ่บ่งาม
นั่นน่ะตุ่มๆนั่นน่ะ
เออนี่ตุ่มๆใกล้ๆกันนี่ นี่ก็อุจุครับ อึ๊บโอ้ย อันนี้เด็ดได้แต่หัว นี่นะครับหอม โอ้ยหอมขนาดครับพี่ครับผมพี่น้องนะ เจอไปเรื่อยครับ เออนี่ก็ได้แต่หัวโอ้นี่แก่แล้วครับผม แก่แล้วเฒ่าแล้ว บ่เอาครับ เออดอกนี่นะนี่เดี๋ยวย่างไก่เนาะ เนี่ย อึ๊บเนี่ย จังซี่เฮาเอาไปปลูกได้บ่พี่น้องเนี่ย นี่ห่างเนี่ยไปปลูกมันสิติดบ่ครับผม เนี่ย เนี่ยโอ้ดอกกระเจียวครับ โอ้หอมครับ โอเคครับผมพี่น้องครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกกระเจียวครับผมแบ่งปันบรรยากาศประมาณนี้ครับผม